อ่ะนี่แหละพี่น้องไอ้ครบบาทนี่ อยู่นี่แหละ ครบไปเลยเนาะ ใช่นะคือบ่หาเด่นน้ำเด่นไหนนะ
บ่ได้ บ่ได้ไปแล้ว
อ้าวนอนเผาเฮือนอยู่นี่บ่ไปใช่ดอกนะเฮือนนะ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยในช่วงเวลาตอนบ่ายบ่เสียงเดินทางมาบ้านโนนสันพี่แหละพี่น้องเนาะมาหาทางน้องนาเฮาพี่น้องเอ้ย อ่าหลังจากวันนั้นก็บ่เสียงได้ซื้อไม้มามอบให้เราพี่น้องเนาะไว้ต่อเติมที่ส้นที่พักอาศัย อ่าที่เราอยู่หั่นแหละพี่น้องเนาะมันขาดมันเกินพี่น้องเอ้ยมามอบให้และมามื้อนี้จะมาอัปเดตเบิ่งนํกันพี่น้องเนาะในการต่อเติม อ่าที่ส้นที่พักอาศัยของเรา อ่าเป็นอะไรพี่น้องเนาะโดยผู้ดีเพิ่มเติมก็มีทางแม่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะแม่เพิ่นกับให้ออกสื่อประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ยฝากเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทพี่น้องเนาะ อ่ามาให้บ่เสียงมอบเป็นสะพานบุญต่อพี่น้องเอ้ย อ่าหนึ่งมา อ่าห้าร้อยบาทพี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็อยากสมทบมานาเจ้าน้ำบาดาลให้ทางน้องนาพี่น้องเอ้ยแล้วก็อีกห้าร้อยบาทแม่เพิ่นชี้แจงอ่าเขียนรายละเอียดบอกมาทางบ่เสียงพี่น้องเนาะให้ซื้อ อ่าเป็นหวดเป็นหม้อนึ่งแล้วก็เป็นถ้วยบ่วง พี่น้องเนาะแล้วก็อันนาแนวเห็ดในอยู่ในกินเป็นหม้อน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่เสียงก็ซื้อมาแล้วพี่น้องเนาะเป็นหวดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหั่นแหละพี่น้องเอ้ย โดยแล้วก็เงินจำนวนที่ห้าร้อยบ่เสียงจะมอบให้ทางน้องเพิ่นไว้สมทบเจ้าน้ำบาดาล พี่น้องเนาะโดยไปบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปรับไปชมเบิ่งนํกันพี่น้องเนาะสำหรับทาง อ่าที่โซนที่พักอาศัยของทางน้องนาเฮาพี่น้องเนาะไปเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะปาโธ เรียบร้อยเราเฮ็ดพี่น้องเนาะ บ่ได้ยากจักดิพี่น้องเอ้ย อืม ผู้ อ่าแต่ที่แน่ๆนั้น ทางน้องนาเพิ่นยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย ว่าอยู่ในบ้านว่าซั่นพี่น้องเนาะเสียงเข้ามาถาน้องเพิ่นก่อนอยู่นี่แหละ อ๋อเบิ่งนํกันพี่น้องเนาะที่โซนที่พักอาศัยของเราเฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไม้สิบแปดเนาะที่บ่เสียงได้มามอบให้มื้อนั้นแหละนี่นี่ โอ้จุโต เพราะว่าเสียงเน้นคืออย่างเดียวบ่ให้น้องเพิ่นตัดพี่น้องเอ้ย ถ้าตัดแล้วมันสิเสียหาย เนาะให้น้องเพิ่นกายไปเลย กายต่อเติมไปเลยนี่แหละเนาะสีกูกเลงมาอยู่ หมู่นี่ก็สิต่อแป้งมาเนี่ยก็ได้นั่งอีก โอ้โตเนาะ โอ้นี่นาเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดเองเลยพี่น้องเนาะบ่ได้อันน่ะ จ้างเบิ่งนี่ หรือว่านั่นก็มีหมู่มีครูมาซอยเรา นี่ก็สิเป็น เครื่องจักรปั่นมันมื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ ระเบียงเนาะนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นบ่พอมั้งนี่เนาะนี่จึงปึงอยู่ เพราะว่าก็จะใช้ งบหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยนะเป็นบ่เชียงซื้อมาสิบแผ่นเนาะ ดึงมาหันไล่แต่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยขาดอยู่ประมาณสามแผ่นเนาะ โล่ง อ่ะอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ล็อกกุญแจไว้อย่างดีได้บัดนี้เนาะ มีประตูประตูมีความปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเครื่องของพาหนะ ไว้ในส่วนตัวเราล็อกไว้เลยเนาะ อืม อ่ะบัดนี้ก็ยังดีบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีที่ซ่อนที่พักอาศัย อ่าเป็นของตัวเอง เนาะถึงมันจะน้อยหรือว่าถึงจะ บ่อันนี้ก็ก็ยังดีพี่น้องเอ้ยคอยสั่งคอยสักอ่า หา คอยไปเนาะ พอดีพี่น้องเนาะนี่แหละเดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำกัน อ่าน้องนาเดี๋ยวเพิ่นสิมา ถ้วยพี่น้องเอ้ย ห้าใบ เนาะแล้วก็ จานก็ห้าคือกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อ่า อ่าแน่นอนพี่น้องมีถ้วยจานถ้วยบวงแล้วก็ถ้าบ่มีหม้อเฮ็ดให้อยู่ให้กินก็ยากอีกพี่น้อง ต้องหม้อต้องตามมาพี่น้องเนาะ หม้อน้อยๆพอดีย่อมเยาอยู่คนเดียวเนาะ นี่ก็มีจองหรือว่าทัพพีพี่น้อง บ่แม่นทัพพีที่โยเลยพี่น้องเนาะทัพพี อ่าตักให้อยู่ให้กินนี่แหละพี่น้อง นี่ก็สิเป็น หม้อนึงเนาะ ยังมีไม้ยังใส่ถุงยางมาอยู่อันนี้เนาะ อ๋อดูตามมาเป็นหวดพี่น้อง แต่ว่าเข่าบ่มีเด้อพี่น้องเนาะ เสียงเพิ่นเอาเข่ามาให้เพิ่นซ้ำมีแต่เอาหวดขโมยมาก่อน น้องเพิ่นบัวระบัดเบิ่งเอาก่อนพี่น้อง นะหวดก็แบบ หนึ่งแล้วก็ซิดพี่น้องนี่แหละ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง ถามมาก็แน่นอนพี่น้องถ้วยบวงมี อ่ามีจานมีถ้วยเนาะบวงบ่มีก็คือเก่าแล้วพี่น้องสิเอาหยังสดบาดนี้เนาะสิเอาซับพี ตักสดนี่มันก็บ่แม่นแล้วพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละตามมาก็เป็นแก๊สศพหนึ่งพอดีเลยพี่น้อง อ่าประมาณอยู่สิบสอง สิบสามคันเนาะบวง อ่านี่แหละพี่น้องครบบาทนี่ อยู่นี่แหละ ครบไปเลยเนาะ นี่ อืมถุงยางเก็บไว้นี่ก็ อ่าโธ่นี่แหละพี่น้องถือว่าโอเคแล้วล่ะบัดนี้เนาะมีหม้อหนึ่ง มีขวดมีบวงเฮ็ดในอยู่ในกินส่วนโต อืมไว้สั่งซาพัฒนาบัดนี้ เนาะ อืมอ่าบ่แม่นสิ บ่ได้มาซ้ำบ่จักหรอกพี่น้องเอ้ยทางน้องนานี่เนาะ แต่บ่เสียงถามทางเงินป้าเพิ่นนั่นว่า อยู่บ้านหันกินนี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม ปะบัดนี้พี่น้องเนาะรอคำตอบทางคำถามพูดคุยกับทางน้องนาเพิ่นอีกรอบนึงบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเดินทางมาเนาะหรือว่าจังไดจังมาว่ากันบัดนี้พี่น้องเอ้ย จ้ะโอเคพี่น้องเนาะ นั่งท่าไปเกือบชั่วโมงนึงพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเนาะน้องนา อ่าที่โชพี่น้องเอ้ย อืมมีแต่ว่ากะ ตามนั้นละบัดนี้พี่น้องเอ้ยถ้าบ่พบบ่เจอน้องเพิ่นก็ เอาเป็นมื้อหน้ามื้อไหนเพิ่นแหละพี่น้องเนาะบ่แซงจะมามอบ อันนี้ก็จะถือมือไว้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็ใครอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเฮาเห็นรูปร่างบ้านเฮือนซานของเรา อ่าที่พักอาศัย อ่าได้ลงมือทำแล้วพี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่า อ่าดีอกดีใจนำบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นเป็นคนคิดคนสร้างคนแปลงอยากเฮ็ดอยากไล่อยากมีพี่น้องเนาะนี่แหละ พอเห็นอ่าผู้เสียงเดินทางมาเห็นแล้วก็ อ่าภูมิใจแล้วล่ะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่ามื้อหน้าบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอามาจะบ่มาแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เออไปพี่น้องเอ้ยบ่เสียงสิเดินทาง กลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าช่วงบ่ายสองบ่ายสามก็สิพาทางครอบครัวไป อ่าเที่ยวอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเป็นวันพักผ่อน สงกรานต์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่เสียงออกมาเช้าๆ อ่านัดหมายก็จะมามอบเคสนี้ให้แล้วแต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ เอาเป็นมื้อหน้า ทางป้าเพิ่นว่าเห็นอยู่พี่น้องออกไปพักนึงแต่บ่เสียงบอกเพิ่นว่าให้น้องเพิ่นเข้ามาแต่ป่านนี้ยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเนาะ อ่า ก็บ่ท่าแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า มีคนอยู่นี่เนาะโอ้ยน้องนาบ่อยู่เนาะ โอ้มาแก่น้ำบ่ อย่าหลอกซะเนาะมารอบหน้าพุ่นละ แก่น้ำบ่ซั่นพี่น้อย แก่น้ำแก่ในเนาะ ฮ้อนพี่น้อยโอ้ ฮ้อนล้อนี่ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อย แสบบีบี อ่ะย่างขึ้นมานี่ก็สิเป็น อ่าบ้านเฮือนซานของทางน้อง แต่ละกะน้องไล่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเราได้พี่น้องแสกบีบีนี่เนาะ เดี๋ยวเอาเครื่องไว้ในรถก่อนพี่น้อง อ่ะบาดนี้พี่น้องเนาะครับเมื่อ พุละตนาพุละบาดนี้เนาะบ่เห็นน้องเพิ่นกะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย มื้อหน้า เสียงสิผ่านมื้อนี้ก็สิอัปเดตเบิ่งทั้ง อ่าครอบครัวของทางน้องน้องตองเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดพี่น้องเนาะโคงไม้โคงตอกแล้วขึ้นโค้งแล้วบ่ ไปพี่น้องเอ้ยมาฮอดเทือนน้องตองแล้วเนาะ พอโรฮอดแท้นี่เนาะ
ฮ้อนขนาด
อ่าบุกมา ข้างบ้านนี่ก่อนเนาะใช้บ้านนี่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนก็ฮ้อนแท้
พอโร
สบายดี
เนาะสบายดีไอ้
เลย
ใช่นะคือบ่หาเล่นน้ำเล่นไหนนะ
บ่ได้ บ่ได้ไปแล้วมันเฮือนนำเขา
เอา นอนเผาเฮือนอยู่นี่บ่ไปใช่ดอกนะเฮือนนะ
บ่เคยไปก็มีแต่จะคุกปีกันแนวนี้ได้บ่เชียง
เอาเนาะ
เลย
ตายเนาะอันนี้
แต่แนวนี้นะ
ผมมวนหมชื่นได้อันนี้เนาะ
เลย
อ่าจูใช้น้องตองเลย
น้องต้องไปบวช ไปบวชน้ำ
ฮะ
อ่าป้า
น้องตองไปบวช
โดย
บวชแบบไรเนาะ
ไป อยู่กันหินป่าเสียวังว่านี่
อ๋อบวชหน้าไพ่บ่
โดย บวชหน้าไฟ
อ๋อ โดยโดย
เพื่อว่าเพิ่นเสียว่านี่จังว่า พากันหอบไปเบิด
อยู่บ้านนี่บ่
พูนเฮือนหินพูน
พื้นหิน
โดย
อ๋อ
เอื้อยใหญ่เอื้อยกกหมู่
โดย
เพิ่นเป็นเบาหวานตั้งแต่เป็นสองปีสามปีแล้ว
อ๋อ โดยโดยตอนนี้บวชแล้วบ่ตอนนี้เป็นจัวแล้วบ่
ตอนนี้นี่ว่าเพิ่นสิบวชมื้อนี้แหละเพิ่นว่า
มาสิบวชมื้อนี้เนาะ
โดยเพิ่นสิบวชมื้อนี้
อืมแต่ว่าไปเตรียมงานอยู่พุ่น
โดยไปบวชอยู่พุ่นบวชหน้าไฟเพิ่นนะ
บวชหน้าไฟเนาะเป็นจัวเนาะเป็นเณร
โดย โดย
อืม โดยโดย
เพื่อเพิ่นกระทันหันเด้เพิ่น เอ่อเสีย เสียว่านี่ตอนสามโมง
อ๋อ
แต่ว่าพากันหอบไปเบิดจังตา
โดย
อายเองได้เผาเฮือนบาดนี้
บ่ได้ไปใช้เจ้าเนาะ
โดย
เผาเฮือนอยู่นี่เนาะอันลูกเต้าก็ไปบ่เลยบ่
ไปเบิดนะ
โอ้ โดยโดยพอดีมาหาแต่น้องนาน่ะเพิ่นบ่อยู่
แต่ว่า โดย เพิ่นไปเที่ยวแล้วไปเด่นไป
ว่าไปอาบว่าเอาน้ำเอาหยังสักอย่างหั่นแหละเฮาท่าชั่วโมงครึ่งนึงยังบ่มาอยู่โดด มื้อหน้าเพิ่นละสิมาใหม่ว่าซั่น
โดย โดย
เนาะเนาะฮะเนาะเป็นนี่ใดรูปร่างขึ้นชานเฮาอ้ายไปฮอดไสแล้ว
ได้ทำนี่นี่แล้วมันบ่มีหยัง
ยังบ่ทันได้ขึ้นโค้งอยู่
เพราะว่าขึ้นโค้งก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นบุญเขาได้เขาบ่ให้เฮ็ดได้ทางนี้
บุญบุญปีใหม่ใช่บ่
โดย เขาบ่ให้แตะต้องได้คันเป็นบุญเป็นหยังได้
อ๋อ อ๋ออ๋อโดยโดยมีแต่ว่าหลังสงกรานต์พุ่นล่ะเนาะ
โดยเป็นดังสงกรานต์เป็นวันที่สิบเอ็ด
ว่ากัน
สิบสองคนไหนเขาจะให้ต้อง
อืม ว่าสิเฮิงปานนั้นบ่
ก็เขาบอกไปจังซั่นแหละเขาประชุมกันเขาบอกอันนี้วางแล้วไปนี่อ้ายไล่เฮ็ดให้เขายังว่าหัวหยุดได้แม่ยามม่วนยามซื่นคือมาเฮ็ดแนวนี้
เฉพาะในบ้านนี่บ่
โดยในเฉพาะในบ้านเขาว่า
อ๋อ
เขาบ่ให้เฮ็ดเขาว่าบ่แม่นแนวสิมาเฮ็ดหมู่ม่วนหมู่ซื่นเนี่ยก็มาเฮ็ดจังซี่มันบ่เป็นเขาว่าหั้นนะ
อ๋อคือเก่าหั้นแหล้วบ่มีเงินไปเล่นก็
โดย
สิไปเล่นนี่ได้ซะ
บ่มีเงินจะกีบตอบให้ให้เมียเมื่อเฮือนหิน <laughs> อดเกี่ยง
อื
<laughs> เงินเฮ็ดงานเบิกกับ
ม
อ่า เบาจันมื้อนั้น ได้เงินพันหนึ่งว่าสิไว้ซื้อขนมข้าวต้มให้ลูกให้เต้าเบิดเลย
อืม
<laughs> ขอขอดใส่ยังยืมเงินเอาเสี่ยวอีกสองแสน
โดยอันน่ะติดตากะโลยังบ่ทันได้ติดบ่เฮือนน้องแต่
โดยยังบ่ทันได้ติดเพราะว่าปูนบ่มี
อ๋อเหลือแต่ปูนเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นเว้านำเฮาอยู่ว่าปูนท่านได้ไปมอบให้เราว่าซั่น
โดยถ้าว่าคันมีปูนนี่สิติดก็ได้เพื่อว่ามันอยู่นอกนอกบ้านแล้ว
อืม
คันถ้าว่าอยู่นอกบ้านน่ะมันวิตาเขาหันได้
อ่าบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
อันนี้ถือว่าอยู่ในบ้านเนาะ
อยู่ในบ้านนี่ขอบเขตบ้านเนี่ยเขาเดียวเห็นเขาเฮ็ดเวียกบ้านนี่
อ๋อ โดย อ่าแบบว่าหมู่พักเล่นพักหยังบัดเจ้าของเฮ็ดเวียกก็บ่คืออีกเนาะ
โดยตั้งคันยังมาบอกเลยได้
อ๋อ
เขาบอกให้เฮ็ดได้
ก็ดีคือกันแหละต่างพักผ่อนเนาะ
โดย
ครอบครัวหาเล่นหาเที่ยว
บ่ได้ไปทางใดดอกมีแต่อยู่แต่เฮือนนี่แหละเขาบ่
อืม
เคยกินเหล้ากินยาน้ำหมูก็จักสิไปม่วนหม้องใดน้ำหมู
อ๋อบ่ได้บ่เคยกินแบบนี้เนาะ
ทุกปีก็ โดยบ่เคยกินมาแต่เกิด
โอ้โดย
ก็นั่งจะโคจะเคน้ำเฮือนนี่แหละ
<laughs> นี่แหละเนาะ
โดย
<laughs> เออเด็กน้อยก็ไปนำแม่เบิดบ่
นี่แล้วนี่ ไปเบิดนี่เด้นี่อ่าไล่ ไล่เท่นี่แล้วนี่บ่เสียนะ
โอ้เทคาน
โดยได้เท่บ่ได้
โอ้เรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
โดย
โอ้คือคือแบบนี้
แล้วบ่ได้
เทคานอ้อมหมดแล้วเนาะข้างในพุ่นก็เรียบร้อยบ่
เด้แล้วบ่ได้เด้ ไล่เท่บัดเวลาเขายามกลางคืนมาเขาสงัดคนแต่
อืม โดยโดย
อ้ายมาตีแบบลักตีแบบแล้วเทเอา
คอยเฮ็ดเอาเนาะ
โดย ลักตีแบบเทเอา
อืม โอ้โอเคแล้วนี่ก็เนาะบาดนี้
เลย
เดี๋ยวแต่วงกบตั้งบาดนี่เนาะ
มีแต่วงกบ
ตัวนี้ก็ตัวนี้กับที่แบบคือกันเนาะ
โดยในตีแบบอ้ายว่าสิตีแบบตอนค่ำนี่แหละเพื่อว่าเวลาเขาเมาแล้วเขาสนแล้วตีแบบอย่างเขาบอกให้
<laughs>
<laughs> เทไป
แล้วเป็นหยังหลังปีใหม่พุ่นแหละเนาะจังจับคอยวายจังสู่กันใหม่อีก
โดย โดย
อืม
ตัวถ้าข้านถึงก็ ดังปีใหม่บ่ได้จังสิได้เฮ็ดได้
โดย
เพราะว่าอ้ายก็เบิดเงินเดี๋ยวเพิ่นยังสิซื้อเหล็กตะปกตะปูสิได้ทำงานให้เบาจันก่อน
อืม โดยเฮ็ดงานตอนนั้นก่อนเอาเงินตอนนั้นมาซื้อตะปูก่อนเนาะซื้อเน็ตซื้อน็อตซื้อหยังนั่นแหละจับตัวนี้
โดย โดยมันน็อตก็บ่มี ว่านี่น็อตบ่มีตะปูบ่มีเฮาก็เฮ็ดบ่ได้อีก
อืมเพราะว่า หางบตัวที่เฮาแจ้งไปนั่นก็เฮาเก็บไว้เพราะว่าอยากเอาไว้ขึ้นหลังคา
โดย แม่นแม่นแม่น
ถ้าจกไปแล้วไปมาซื้อตัวนี้มันย่านมันบ่พอนะ
แม่นนะบ่บ่พอ
แต่อันนี้ก็ย่านบ่พออยู่แล้วหลังคานี่แต่ว่าหากเฮาบ่อยากจกหั้นนะคือว่าอยาก
แม่น
เอาไว้ให้ใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นบอกแบบนี้
โดย โดยแม่นนะ
เนาะ มีแต่อ้ายก็ไปเฮ็ดงานเฮือนตั้งแต่หาไร่ค่าจ้างตอนนั้นมาก็ซื้อน็อตกับซื้อตะปูใช้ตัวนี้นำได้เด้อ
โดย แม่นแม่น มีโดยมีแต่ว่าไปเฮ็ดงานแล้วก็สิซื้อเหล็กตะปูแล้วก็ จังได๋มาเฮ็ดได้กับน็อต
แม่น เออตามนั้นแหละเนาะ
เพราะว่าคันเฮาบ่บ่เฮ็ดญาติเฮ็ดเอาจังซั่น ตะกี้หันพอแล้วน็อตกับเหล็กตะปูผู้ที่มามาเป็นใส่มาป่ามา เสียนะ
อืม
มาเสียใส่ก่อนก็นึกว่าจักสิว่าแล้ววันนี้คงเฮ็ดจะได้การหลบกันตายเนาะเฮาก็จำเป็น
โดยโอ้ยมันก็แน่นอนแหละเนาะ
เลย
อ่าหนีบ่พ้นอยู่แล้วล่ะคนเราแต่ว่าก็เอาเบิ่งยามเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยจนสุดเบิ่งนำกันหั้นแหละ
โดย วันนี้เฮ็ดจะได้ว่าไปก็ไปได้เอ้ยว่าต้องจะไปก่อนว่าเฮ็ดจังได อย่ามาพากันขลุดหายืมเงินเขาแล้วบาดนี้เงินมันบ่พอไปช่วยเขาเด้
อืม
ลงแต่เฮือนหินพุ่น เฮือนหินพุ่นได้ป่าอยู่หั่น
เรือนหิน
โดย พุ่นแหละทางรักสามสิบห้าพุ่นแหละเลยไปพุ่นแหละ
ไกลเนาะป๊าโธ่
โดย ทางเฮือนหินทางอันนี้พุ่นละ
โดยป๊าสาจังค่อยว่ากันเนาะพุ่นละหลัง
โดย
ปีใหม่
โดย
สงกรานต์จังพากันค่อยเฮ็ดบาดนี้ ปูนก็ยังเหลืออยู่สามศอกบ่อ้าย
โดย ยังสิเหลือแต่สองสอบนี่แหล้วเพราะว่าสิเอาไปถอกหันอีกนี่
อืม อ๋อ
สิไปถอกหัน
โดยโดย
สิแก้ถอกก่อนให้มันหุ่มไปเพื่อว่าเวลาเฮาเฮ็ดให้มันแข็งโตมันหั้นนะ
โดยโดย
คันว่าเฮาบ่ได้ถอกคานหันเวลาเฮาสิการไม้การตอกแล้วมันสิบ่แข็งโตมัน
มันสิยากอีกเนาะ
โดย
ขาดคานนี่ ป๊าโธ่ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เพื่อว่าผู้ดีงาม ฮ้อนนั่นแหละบ่เสียงเลย
ลึกพระรามนี่เนาะอันนี้เนาะ อ่า
ฮ้อนคักเลย
โดยโดย
นี่นั่งได้ไหมบ่เสียงฮะ
โดยบ่เป็นหยังอะจักหน่อยเราก็กลับละ
โดยโดย
กินข้าวกินน้ำนะบ่อยู่ผู้เดียวกะ
กินแล้วเสี่ยวมาดังไฟบางนึงนี่นะ
อ๋อ
ดังไฟมาก็ตำแจวนี่ตำแจวกินเห็นจะได้ว่า
โดยโดย ทางอัน ลูกเต้าน่ะไปบ่เลยเนาะเหลือแต่อ้ายผู้เดียวเดี๋ยวนี้น่ะ
โดย โดย
อ๋อ
ในไปเบิดนะ
โดยโดย
แต่ว่า มาก็มา พวกมาสิมาเฮ็ดกับน้องต้องแล้วพวกมาสิตีแบบทำอีอันอยู่หั่น
อืม
เขาโทรมาโอ้ยไปได้ว่าซั่นเสียเด้อเด้อว่าซั่น เขาล้นหารถแต่บาทนี่ <laughs> เฮ็ดจะได้ว่าการจำเป็นเนาะ
โดย
แดนไปหายืมเอาเงินเสี่ยวสองแสน พอได้ค่ารถว่ะของรถอ่าเฮือนหินมัน
เที่ยวที่อยู่อันกระต๊อบมันบ่อยู่กงม่วงหั่นบ่
แม่นเนี่ย แม่นเนี่ยยืมเพิ่นสองแสน้เงินบ่พอ
โอ โอ้ใครอยู่เพิ่นก็มีเงินให้ยืมอยู่เนาะ
เลย
<laughs>
วันนี้เงินอายหัน มีสองพันว่ะในสองพันมันไปช่วยเขาเด้การหลบการตายเนาะ
อ่า
วันนี้เขา ว่าสิเก็บเงินซื้อเด็กตะปูหันแหล้ว เก็บมาเก็บมาเอาไว้อยู่หันแหละ วันนี้ว่า เฮ็ดเวียกได้สิซื้อเด็กตะปูซื้อน็อต แปลงการเว้ากับลูกกับเมียหันแหละ มาเป็นใส่บาทนี้ถึงเติมพุ่นแหละสามเฮ็ดงานเดี่ยวพุ่นแหละจังได๋เงิน
โดย
มันบ่มีเงินแล้วก็อยู่ไปก่อนนะ
อืมอ่ะจังคอยคอยมาคอยเฮ็ดคอยไปเนาะอ้ายเนาะ
โดย
อ่าเด้อ
คอยคอยไปไปได้มันบ่มีเฮ็ดจังได๋
อ่าอันนี้ก็อืมเป็นหยังเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งแยงอยู่อุ้มชูอยู่แต่ขึ้นอยู่จังหวะว่าเพิ่นจะ
โดย
อ่าช่วยๆแบบใดเนาะ
โดยโดย
เราก็มีแต่ว่าเฮ็ดหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
โดยแม่นนะ
ในตอนที่เรายังอยู่นี่แหละ
โดย
เพื่อเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวสร้างอาชีพให้มันมั่นคงมั่นแก่นเนาะบ่ให้มันเป็นอนาถาคือเก่า
โดย โดย
โดยอ่ะเดี๋ยวอัน บ่อยู่เนาะบ่เป็นหยังเอามาไว้ให้ทางน้องก็ได้เราสิเอาขนมมามาฝากก่อน
โดย โดยมีแต่ว่าฝากถึงผู้ใหญ่เพิ่นเด้อว่าปีใหม่ปีเมือนขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อยู่สิมีได้
อ่า โดย
แม่ตุ้ยพ่อตุ้ยแม่เดียมพลาก็ดีแล้วก็ แม่แม่อิหยังแนว อืม
อ่าแม่พ้องสมุทรเนาะ
แม่พองสมุทรก็ดี
อ่าปานาแม่แม่ติ๋มเนาะ
แม่แม่นาก็ดีแม่ติ๋มก็ดี
อ่าหลายท่านเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อยู่สิมีเด้อปีใหม่ปีเหมือนขอให้โชคให้ให้ลาภให้รวยเด้อบาดนี้ความเจ็บจะได้ความไข้อยู่สิมีได้นอนดับให้จะได้เงินหมื่นตื่นขึ้นมาได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก่มณีโคตรปากโพดมีคนอีดูกูหน้าได้กินไว้บกบกจกบ่ให้ลงได้ ทุกสิ่งประการผู้ขาปรารถนาให้ขอให้มีความสุขสุขสุขตลอดไปเด้อสาธุ
โดยเนาะ
เลย
โดยอ่าเดี๋ยวเราไปเอาขนมมาให้ก่อน เอาไว้ให้เด็กน้อย อ่ะบาทนี่พี่น้องเนาะ โดยอ้ายอ่ะ
ขอบคุณขอบใจหลายเลยเลยอ่า
เอาไว้กินเนาะ นะ กระทิงแรง
เลย <laughs>
<laughs> เนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อนแท้ๆเนาะ
อืม
อ่า
โดยโดยอ่ะเราเดินทางก็ได้เด้อบัดนี้เด้อ
เนาะ อืม
พุ่นละหลังปีใหม่เดี๋ยวสิมาเยี่ยมมายามมาอีกอัปเดตเบิ่งอีกรอบหนึงเนาะ
สบายดีเออ และคือ อ่าน้องเชียงก็ดีนะให้เดิน
เนาะ
เดินทางให้มีความปลอดภัยมีสุขภาพเข้มแข็งได้เงินเงินแสนให้อยู่บ้านเงินล้านให้อยู่ทงได้ไปไสให้โด่งดังได้ให้เป็น ให้แก่ลูกแก่หลานทุกๆคนเด้อ สาธุ
โดยเนาะ โดยอ่ะกลับกันบัดนี้อ้ายเด้ออยู่ดีมีแฮงเจ้าอยู่ดีมีแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยบ่เชียงก็สิได้ลา
เลย อ้าวสบายดี เลย
อ่าพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตาม และก็ที่รับชมคลิปของบ่เชียงตลอดมาพี่น้องเนาะ โดยในปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะมีแต่ความสุขความเจริญอ่าในการที่การงานพี่น้องเอ้ยทำการทำงานกับธุรกิจพี่น้องเนาะให้รุ่งให้เรื่องตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเอ้ย สุขกายสบายใจพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะสบายดี